เจมส์ จิรายุ เปิดเคล็ดลับออกกำลังกายสไตล์แอนทองประสม แต่จบพีค ถือว่าเป็นคู่หูในการออกกำลังกายอีกคู่เลยก็ว่าได้สำหรับซุปตาสาวแอนทองประสมกับพระเอกหนุ่มรุ่นน้องเจมส์ จิรายุที่หากมีเวลาว่างตรงกันเมื่อไหร่ก็มักจะชวนกันมา fit and firm หุ่นให้ดูดีขึ้นเสมอ ล่าสุดเจมส์ จิรายุก็ได้เผยคลิปขณะออกกำลังกายคู่กับแอนพร้อมตอบคำถามโดยการเขียนแคปชั่นที่ถูกหลายคนถามมาบ่อยๆ มีคนถามผมบ่อยมากถึงความฟิตของพี่แอนผู้เป็นไอดอลแห่งความมีวินัยและแข็งแรงพี่แอนออกกำลังกายแทบทุกวันและหลากหลายมากๆ เพื่อให้กล้ามเนื้อแต่ละส่วนได้ทำงานอย่างครบถ้วน หลายคนอยากมี routine เหมือนพี่แอน เคล็ดลับ การออกกำลังกายต้องมีกลุ่มเพื่อนเพื่อช่วยกันผลักดันทั้งวันที่เราอยากเล่นและวันที่ไม่อยากเล่น กลุ่มหมายถึงบุคคลตั้งแต่2คนขึ้นไป ใช่ครับ กลุ่มตอนนี้มีอยู่2คน แม่เขาเล่น6 โมงเช้าใครเขาจะไปเล่นกับแม่ นี่มันไม่ใช่กลุ่มผมโดนหลอกมาหาเอาผมออกไปที
@Anthong @nil.gonisp @theCubicFitness.
งานนี้ทำเอาแอนทองประสมถึงกับต้องรีบเข้ามาตอบกลับในทันทีว่าเขาเรียกงานคู่ featuring ค่ะคุณหนู